สวัสดีจ้า วันนี้เอื้อยจะมาช้อนกุ้งนะคะ <laughs> มีคนเรียกร้องมา ให้ไปช้อนกุ้งให้หน่อย ปีนี้ยังไม่ได้กินนะคะ เดี๋ยวเอื้อยก็เลยต้องมาช้อนนะคะ แล้วก็เออ ตอนที่ช้อนอาจจะไม่เห็นเนาะ เดี๋ยวมาดูกันตอนเก็บนะคะ อาจจะเห็นหรือว่าอาจจะเห็นหรือไม่เห็นหรือว่า แต่ว่าเราเดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเรามาดูอาจจะเห็นหรือไม่เห็น ถ้าเกิดว่าเอื้อยตั้งกล้องไว้มันก็คงเห็นนะคะ แล้วแต่ว่ามันก็จะไกลหน่อยเนาะ หวังว่าคงไม่เป็นไรนะคะ แล้วเดี๋ยวก็มาเราก็มาดูกันตอนเก็บนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ไปจ้า ไปดูกันเลยจ้า อาจจะไม่ค่อยเห็นเอื้อยนะคะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what you say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream.
No more hate. Just admit that you're just afraid. Let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. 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 Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all. All together, one and all. All together, one and all. Let's live a better day.
นี่จ้าเที่ยวแรก มันไม่ค่อยมีแดดนะคะ แต่ว่ามันก็โอเคนะคะ เออ มันไม่ค่อย แต่มันก็ร้อนอะจ้ะ นี่จ้ะเที่ยวแรกเนาะ แล้วเดี๋ยวเอ้ยปิดกล้องก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันใหม่นะคะ นี่เที่ยวแรกจ้า นี่จ้า นี่ครั้งที่สองนะจ้า นี่ ก็ได้ปูเยอะอยู่เหมือนกันนะ ต้องเอามาใส่ก่อนค่ะ งั้นเดี๋ยวปูมันออกนะจ๊ะ นี่จ้ะ
นี่นะครับเรากำลังต้มนะครับหน่อไม้นะครับ
เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเราจะได้เห็ดไหม
เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเราจะได้เห็ดไหมนะครับ
นี่ป่าเห็ดนะคะ เดี๋ยวไปดูกันจ้า
ตอนนี้เราหาเห็ดแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะไปหาที่ป่าหน่อไม้นะครับ เพราะว่าเห็ดที่ป่าที่นี่นะครับ มันเห็ดมันน้อยนะครับ มันไม่ค่อยมีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเราจะเจอเห็ดไหมนะครับ ตอนนี้เรามาถึงป่าหน่อไม้แล้วนะครับ
จะได้หน่อไม้นะครับ
นี่ครับได้ดอกไม้แล้วนะครับ
ใหญ่ๆเลย
หน่อใหญ่ๆเลยครับ หน่อใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับเจอสามหน่อเลยนะครับ เจออีกแล้วนะครับ
ขาวอวบ สาธุ เราเลาะก่อนนะคะ เลาะแล้วเรา ฟันฟันแล้วก็เอากลับบ้าน โต้ก็ไม่ได้มา
สวัสดีครับ
เลาะเปลือกออกครับ
มีทั้งหมดที่เราได้มาครับ แม่กีตาร์กำลัง หั่นหน่อไม้อยู่นะครับ
เลาะเปลือก
แล้วก็เปลือกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับกองใหญ่ๆนะครับ วันนี้คนหาเยอะแต่เราก็ยังได้เยอะอยู่นะครับ
หน่อใหญ่ๆ
หน่อใหญ่ๆ นะครับ หน่อไม้ที่เราหามาได้นะครับ พอเราตัดเสร็จแล้วได้ประมาณครึ่งกระสอบนะครับ
ถ่ายนะคะ
นี่ครับ เราเจอเห็ดตะไคร้นะครับ
ดอกไหนอะ
นี่นะครับดอกใหญ่ ตอนนี้เรากำลังกลับบ้านแล้วนะครับ เราได้เห็ดหน่อยเดียวแต่ว่าหน่อไม้ครึ่งกระสอบนะครับ นี่นะครับเห็ดที่เราได้มาได้นิดเดียวเองนะครับ แล้ว อันนี้เป็นหน่อไม้นะครับ เราก็ถึงบ้านแล้วนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเรากำลังต้มนะครับหน่อไม้นะครับ